สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเรียนรู้ออนไลน์แบบเปิด ไทยมุก การเรียนรู้ตลอดชีวิต พัฒนาให้คนไทยก้าวทันโลกที่ไม่หยุดนิ่ง รายวิชา เทคนิคการนำเสนอผลงานวิชาการค่ะ ในวันนี้เราได้รับเกียรติจากดรอำนวยเถาตระกูล ประธานคณะอนุกรรมการฝ่ายฝึกอบรม สมาคมนักวิจัยแห่งประเทศไทย และผู้ประสานงานโครงการฝึกอบรม วิทยากรหลักสูตรการพัฒนานักวิจัย กับสำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติ มาให้ความรู้และคำแนะนำดีๆกับเราในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ แล้วในส่วนของการนำเสนอผลงานในรูปแบบเล่มรายงานการวิจัยนะคะ อยากจะให้อาจารย์ช่วยแนะนำวิธีการเขียนรายงานที่ดี ที่จะทำให้งานวิจัยเหล่านั้นนะคะ มีคุณค่าและเกิดประโยชน์ต่อการนำไปใช้งานค่ะ
ครับ ในส่วนนี้ถือว่าเป็นงานสำคัญของนักวิจัยนะครับ ว่าก่อนที่จะมาทำในส่วนนี้ได้เนี่ยนักวิจัยต้องทำงานวิจัยออกมาเรียบร้อยแล้วนะลงไปภาคสนามมาแล้วก็เก็บข้อมูลมามาสังเคราะห์ข้อมูลมาวิเคราะห์ข้อมูลออกได้มาเป็นผลการวิจัย นะซึ่งในขั้นตอนนั้นน่ะ เป็นขั้นตอนการปฏิบัติงานวิจัย ทีนี้เมื่อเราลงมือปฏิบัติแล้วได้ ข้อมูลมาชุดหนึ่ง การที่จะเอาข้อมูลชุดหนึ่งที่ได้ผลจากการวิจัยมาเนี่ยเอามาสรุปเป็นงานวิจัยเนี่ยที่เราเรียกว่าการเขียนรายงานการวิจัยเนี่ย แท้ที่จริงแล้วเรื่องของการเขียนรายงานการวิจัยเนี่ยถ้าพูดถึงองค์ประกอบหลักๆมันก็จะมีอยู่สามส่วนนะครับ ส่วนแรกก็คือเป็นส่วนหน้าหรือส่วนนำครับ ส่วนที่สองก็คือส่วนเนื้อหาหรือส่วนเนื้อหาของงานวิจัยส่วนที่สามก็คือส่วนเรื่องของการอ้างอิงนะครับก็จะมีอยู่สามส่วนหลักๆสำคัญ หรือส่วนที่สามเนี่ยบางบางบางตักขศิลาอาจจะเรียกว่าส่วนอ้างอิงหรือส่วนภาคผนวกก็สุดแท้แต่ว่าจะเรียกยังไงแต่ในที่นี้ผมอยากจะนำเสนอว่าในการเขียนรายงานเนี่ยส่วนสำคัญสำคัญก็จะมีสามส่วน ส่วนหน้านะครับส่วนนำนะครับส่วนที่สองก็คือส่วนเนื้อหางานวิจัย ส่วนที่สามก็คือส่วนอ้างอิงหรือส่วน ภาคผนวกนะทีนี้ ในการเขียนรายงานการวิจัยให้ดีนะให้สมบูรณ์แล้วก็น่าอ่านนี้ครับ แต่ละส่วนนั้นต้องมีเนื้อหาสาระมีองค์ประกอบที่ชัดเจนนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าในการออกแบบเนื้อหาแต่ละส่วนนั้น นักวิจัยก็คงควรจะต้องออกแบบให้ดูแล้วมัน น่าอ่านนะครับดูแล้วน่าจับต้องนะครับตั้งแต่เรื่องของการออกแบบรูปเล่มในการเสนอ ออกแบบในเรื่องของการแบ่งเนื้อหาในการนำเสนอแต่ละส่วนออกแบบในเรื่องของฟอนต์ในการนำเสนอแต่ละส่วนออกแบบในเรื่องของ องค์ประกอบต่างๆแต่ละส่วน ส่วนสำคัญของการเขียนรายงานการวิจัยนะครับที่ได้กล่าวไปเมื่อตอนต้นว่าจะต้องมีสามส่วนนั้น ส่วนที่สำคัญที่สุดในส่วนหนึ่งหลักที่สำคัญที่สุดในการที่จะทำให้การนำเสนอผลงานวิจัยน่าอ่านมากขึ้นและมีคุณค่ามากขึ้นก็คือเรื่องของการออกแบบ การออกแบบเนี่ยแต่ละองค์ประกอบเนี่ยเราต้องวาง หลักเกณฑ์หรือเรื่องราวหรือ เนื้อหาสาระเนี่ยให้มันค่อนข้างที่กระชับสั้นอ่านง่ายเร้าใจ แล้วก็ได้ข้อมูลที่เป็นสารสนเทศจริงๆนะครับ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยในการเขียนรายงานการวิจัยเนี่ยในบทในส่วนที่หนึ่งเนี่ยก็จะประกอบด้วย ปกนะครับสารบัญ ชื่อเรื่องสารบัญรูปภาพสารบัญตารางคำนิยมคำนำนะครับสำหรับในส่วนที่สองคือส่วนเนื้อหาของรายงานการวิจัยเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมี การนำเสนอหลายรูปแบบนะทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับ ผลงานการวิจัยที่เราทำมานั้นว่าเป็นผลงานการวิจัยประเภทใด โดยทั่วไปเนี่ยงานวิจัยที่นำเสนอก็จะมีสองลักษณะคืองานวิจัยในรูปของเชิงปริมาณกับงานวิจัยในรูปของการเขียนรายงานเชิงคุณภาพ ในเชิงปริมาณนั้นก็ส่วนใหญ่ก็จะมักเห็นกันสักห้าส่วนหรือห้าบทนะครับส่วนในเชิงคุณภาพอาจจะมีห้าบทหกบทหรือเจ็ดบทก็แล้วแต่เนื้องานที่ที่ที่ดำเนินการในการเขียน นี้เข้าสู่ส่วนที่สามของการเขียนรายงานการวิจัยก็คือ การเขียน ระเบียบวิธีหรือวิธีการดำเนินการวิจัย อันนี้เนี่ย ผู้วิจัยเนี่ยคงจะ ถ้าเป็นผู้วิจัยที่ลงมือทำด้วยตนเอง แล้วเขียนรายงานด้วยตนเองเนี่ยจะเห็นว่า กระบวนการเขียนรายงานในส่วนนี้เนี่ยมันเป็นแพทเทิร์นของมันค่อนข้างชัดเจนแล้วก็มีรายละเอียดในเชิงลึกของมันเนี่ยเป็นเฉพาะสัตว์เป็นสัดเป็นส่วนโดยเฉพาะ นะครับในส่วนนี้จะมีองค์ประกอบที่สำคัญสำคัญเริ่มตั้งแต่ ประชาวัตถุประสงค์การวิจัยประชากรที่ใช้ในการวิจัยกลุ่มตัวอย่างที่ใช้ในการวิจัย เครื่องมือที่เราใช้ในการวิจัยนะครับการเก็บข้อมูลวิธีการเก็บข้อมูลจากการวิจัยนะครับการวิเคราะห์ข้อมูลในการวิจัยการเกณฑ์ในการแปลผลแล้วก็วิธีการแปลผลนะครับ นะซึ่งใน ห้าหก ส่วนนี้ ที่ผ่านมาเนี่ย ผู้เขียนรายงานการวิจัย มักเขียนแบบรวบยอดนั่นหมายความว่าเขียนเมกระบวนการหรือเมทโดในการออกแบบการวิจัยนี่เซตเดียวคือมีประชากรมีกลุ่มตัวอย่างมีเครื่องมือมีวิธีการเก็บข้อมูลวิเคราะห์ข้อมูลวิธีการแปลผลมีเขียนไว้เซตเดียวแต่วัตถุประสงค์การวิจัยในจริงๆแล้วเนี่ยถ้าย้อนไปดูของในส่วนที่หนึ่งเราตั้งวัตถุประสงค์การวิจัยไว้สามข้อแล้วไปเขียนไอ้ methodo ไว้รายงานการวิจัยไว้มี methodology ก็คือไอ้ methodology นั่นหมายถึงว่าประชากรกลุ่มตัวอย่างเครื่องมือนะครับการเก็บข้อมูลนะการเก็บการการการแปลผล การวิเคราะห์ข้อมูลการแปลผลการเขียนรายงานเนี่ยอันเนี้ยในภาษางานวิจัยเราเรียกว่า methodo เทคโนโลยีนะครับ ดังนั้นการเขียนตรงนี้เนี่ยก็อยากจะบอกว่า ถ้าจะเป็นรายงานการวิจัยที่ดีแล้วมันตอบเหตุเป็นเหตุเป็นผลในเชิงตรรกะ ถ้าเราตั้งวัตถุประสงค์การวิจัยไว้กี่ข้อ เมทโดก็ต้องมีเท่านั้นข้อเป็นของใครของมันโดยเฉพาะ นะครับ อันเนี้ยจะทำให้ดูง่ายและเข้าใจง่าย แต่นักวิจัยส่วนใหญ่ที่ผ่านมาเนี่ยมักจะละเลยในสิ่งเหล่านี้ และมักไม่ค่อยทำในสิ่งเหล่านี้ จะเขียนรายงานการวิจัย ถ้าจะเขียนเมทโดที่ในส่วนรายงานการวิจัยในบทที่สามเขียนไว้แค่เซตเดียว แต่ ก็มีคำถามในการวิจัยในของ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 ผลงานการวิจัยว่า ใช้เมทโดชุดเซตเดียว ประชากรกลุ่มเดียว เครื่องมือชุดเดียว แล้วมันตอบวัตถุประสงค์การวิจัยทั้งสามข้อได้จริงหรือเปล่า นี่มามาดูในส่วนที่สี่ ในส่วนที่สี่ก็คือมันสืบเนื่องมาจากส่วนที่หนึ่งส่วนที่สองที่สามก็คือ เป็นผลของการวิจัยที่ได้มาจากกระบวนการดำเนินการตามบทที่ส่วนที่หนึ่งหรือบทที่หนึ่งตามส่วนที่สองหรือบทที่สองหรือตามส่วนที่สามหรือบทที่สาม และลงไปเอาส่วนนี้สามส่วนนี้ไปลงมือในภาคสนามหรือลงมือปฏิบัติจริง แล้วได้ได้ข้อมูลมาแล้วเอาข้อมูลมาสรุปมาเป็นผลการวิจัยซึ่งอยู่ในส่วนที่สี่ การเขียนรายงานผลในส่วนที่สี่นั้นก็อยากเตือนนะว่า ถ้า จะให้ชัดเจนและตรงประเด็นและมาสอดรับกันมาตลอดตั้งแต่ต้น ถ้าเราตั้งวัตถุประสงค์การวิจัยไว้สามข้อ แล้วเราค้นทฤษฎีการวิจัยเพื่อ back up ทั้งสามข้อ แล้วเราออกแบบเทคโนโลยีเมทโดในการวิจัยไว้สามข้อ ดังนั้นรายงานผลการวิจัยในบทที่สี่ก็ควรจะมีวัตถุประสงค์สามข้อเช่นเดียวกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นวัดในภายใต้วัตถุประสงค์แต่ละข้อจะมีองค์ประกอบหรือเนื้อหาสาระกี่เรื่องกี่ราวนั้น ก็ขึ้นอยู่ว่ากับเนื้อหาที่เราจะไปนำเสนอ ดังนั้นการเขียนรายงานผลการวิจัยในบทที่สี่ที่ดีเนี่ย ผู้วิจัยต้องเขียนให้รายงานให้มันตอบวัตถุประสงค์ของการวิจัยตอบคำถามการวิจัยให้ชัดเจนสอด สอดคล้องร้อยลัดกันเป็นช่วงๆไป นะครับตอนนี้ถ้าเรานำเสนอในบทที่สี่แล้วเนี่ยมาเสนอไว้แค่เซตเดียวชุดเดียว แต่นี้เมื่อผู้วิจัยผู้อ่านรายงานการวิจัยของเรามาอ่าน ก็จะมีคำถามอ้าวผลการวิจัยที่เราเขียนไว้เซตเดียวเนี่ย มันไปตอบวัตถุประสงค์การวิจัยที่เราตั้งไว้สามข้อ เป็นผลการวิจัยข้อไหนอย่างไร อันนี้เนี่ยมันก็จะเป็นจุดอ่อนของงานวิจัย ดังนั้นก็อยากจะให้นักวิจัยเนี่ย พึงระวังว่าเวลาเขียนรายงานการวิจัยนั้น ควรเขียนเป็นรายงานวิจัยให้สอดคล้องกับวัตถุประสงค์การวิจัย หรือคำถามการวิจัยแต่ละข้อแต่ละข้อไป ทีนี้ในส่วนที่ห้าก็คือส่วนของการเขียนสรุปอภิปรายผลและข้อเสนอแนะ ในส่วนนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าวัตถุประสงค์การวิจัยมีกี่ข้อเราก็ต้องสรุปและอภิปรายผลตามวัตถุประสงค์การวิจัยที่เรา ได้มาจากบทที่จากผลการวิจัยในบทที่สี่ ดังนั้นในการเขียนรายงานผล สรุปรายงานรายงานผลการวิจัยที่เป็นบทสรุปอภิปรายผลและข้อเสนอแนะนั้น นะอยากจะให้ข้อเสนอแนะและพึงระวังกับนักผู้เขียนรายงานการวิจัยว่า ถ้าเรากำหนดวัตถุประสงค์ไว้สามข้อก็ต้องเขียนสรุปอภิปรายผล ข้อใครข้อมันแต่ละข้อแต่ละข้อนะครับให้สอดคล้องกัน ครับที่กล่าวมา ตั้งแต่ตอนต้นนั้นเราจะเห็นว่าในเรื่องของการเขียนรายงานการวิจัยนั้นนะที่บอกว่ามีสามส่วนนั้นเราได้พูดไปแล้วสองส่วนส่วนสุดท้ายของรายงานการวิจัย ที่ดีและมีคุณค่าก็คือในส่วนของการอ้างอิง นะครับหรือภาคผนวกที่เรานิยมกัน ใช้กันนะครับในส่วนของการอ้างอิงเนี่ยนะครับอยากจะบอกว่า เราจะเขียนรายงานการวิจัยได้ดี มากน้อยแค่ไหนเพียงใดขึ้นอยู่กับว่ามาตรฐานของงานวิจัยที่เรามาใช้ในการเขียนการอ้างอิงนั้นมันมีมาตรฐานเขาอยู่นะครับว่าเรายึดมาตรฐานการอ้างอิงแบบไหนอย่างไร ดังนั้นตรงนี้ก็อยากจะ เสนอให้เป็นข้อคิดว่าผู้เขียนรายงานการวิจัยเนี่ยต้องเลือกใช้อย่างใดอย่างหนึ่ง นะครับทั้งเล่มทั้งเรื่องเลยนะครับถ้าเช่นใช้ยึดมาตรฐาน เอ พี เอ นะครับก็ต้องใช้ เอ พี เอ มาทั้งเล่มนะครับถ้าใช้แบบ แวนคูเวอร์ก็ต้องใช้แวนคูเวอร์มาทั้งเล่มดังนั้นตรงนี้เนี่ยการอ้างอิงก็ต้องเป็นลักษณะอย่างนั้นนะครับ อันนี้ก็อยากจะ สรุปว่าการเขียนรายงานการวิจัยที่ดีเนี่ยในสามส่วนนี้ก็จะมีรายละเอียดลึกๆอย่างนี้นะครับ
ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ อยากจะขอให้ท่านอาจารย์ให้ข้อแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของจรรยาบรรณที่ผู้นำเสนอผลงาน ควรคำนึงถึงเป็นอย่างมากในการเขียนรายงานการวิจัย รวมถึงการนำเสนอผลงานด้วยค่ะ
ครับ สำหรับเรื่องของจรรยาบรรณของงานวิจัยหรือของนักวิจัยหรือเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ ที่สุดในการเขียนรายงานการวิจัยเนี่ย ประเด็นในเรื่องของการจรรยาบรรณในการวิจัยเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเรามีกฎมีข้อบังคับอยู่ประมาณ สามสี่ ประเด็นนะครับอันแรกเลยเนี่ยการเขียนเรื่องจรรยาบรรณ ที่ทำการวิจัยที่เกี่ยวกับคน อันนี้มีข้อบังคับมีกฎกติกาที่ค่อนข้างจะชัดเจน นักวิจัยพึงต้องระวังและไม่ละเลยในประเด็นเหล่านี้ว่าในการทำวิจัยของเราถ้าไปเกี่ยวข้องกับคนเนี่ยจะต้อง ให้เป็นไปตามกฎกติกามารยาทของการใช้คนนะมีส่วนร่วมในการวิจัยอันนี้เป็นหลักสำคัญเลยประการที่สองจรรยาบรรณของการวิจัยที่เกี่ยวข้องกับสัตว์นะครับเวลาที่เราเอาสัตว์มาใช้เป็นสัตว์ทดลองหรือใช้สัตว์ที่เกี่ยวข้องกับการวิจัยเนี่ยเราคงจะต้องยึดกฎกติกาและหลักเกณฑ์ของการใช้สัตว์มาทำการวิจัยเนี่ยจะต้องให้เป็นไปตามกฎกติกามารยาทถือต้องทำกับคนกลุ่มนี้หรือสัตว์กลุ่มนี้เนี่ย อย่างมีคุณธรรมจริยธรรมนะประการที่สามนะครับ จริยธรรมหรือจรรยาบรรณของการใช้ห้องปฏิบัติการ อันนี้เราจะต้องให้ความสำคัญกับการใช้ห้องปฏิบัติการห้องปฏิบัติการเราเนี่ยต้องมีมาตรฐานพอสมควรประการสุดท้ายก็คือจรรยาบรรณในเรื่องของการเขียนรายงานวิจัย นะหลายคนเนี่ยเรามักจะพบว่าเวลาเขียนรายงานการจรรยาบรรณในการเขียนรายงานการวิจัยมักจะเขียนแล้วเนี่ย บางคนเนี่ยมักจะมามีการแต่งเติมข้อมูลมีการปรับข้อมูลอันนี้ถือว่าเป็นการเป็นจรรยาบรรณที่ที่พึงระวังและไม่พึงกระทำดังนั้นต้อง สรุปง่ายๆคือว่าจรรยาบรรณของนักวิจัยเนี่ยก็จะมีสี่ประการก็คือว่าจรรยาบรรณในการใช้คนเป็นนักวิจัยจรรยาบรรณในการใช้สัตว์เป็นนักวิจัยจรรยาบรรณในการใช้ห้องปฏิบัติการในการวิจัยต้องได้รับรองมาตรฐานเครื่องมือพอสมควรแล้วก็สุดท้ายคือจรรยาบรรณในการเขียนรายงานวิจัยต้องเป็นไปตามข้อมูลที่เป็นจริงไม่เติมไม่แต่ง สรุปการเขียนรายงานการวิจัย ถ้าหากว่าเราเขียนงานวิจัย ได้ครบถ้วนตามหลักเกณฑ์แล้วก็มีจรรยาบรรณเป็นเครื่องค้ำจุนในการเขียนรายงานการวิจัยเราจะได้งานวิจัยที่ดีและมีคุณภาพและข้อมูลที่เชื่อถือได้และก็นำไปใช้ประโยชน์ได้จริงครับ
ค่ะ วันนี้เราก็ได้รับความรู้จากท่านดรอำนวยเถาตระกูลเป็นอย่างมากนะคะ คิดว่าคงจะเป็นประโยชน์ต่อนักวิชาการทุกวงการเป็นอย่างยิ่งค่ะ ยังไงก็ต้องขอกราบขอบพระคุณดรอำนวยเถาตระกูลอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบพระคุณนะคะอาจารย์ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้ากับไทยมุก การเรียนรู้ตลอดชีวิตพัฒนาให้คนไทยก้าวทันโลกที่ไม่หยุดนิ่ง สวัสดีค่ะ